ไปเมื่อสักครู่นี้นะคะสำหรับใครที่สนใจในวัตถุดิบของโครงการหลวง 2-9 ที่เดอะมอลล์บางกะปิก็มีเมนูแล้วก็มีวัตถุดิบให้เลือกคัดสรรมากมายเนาะผักสดผลไม้
อืม โอเค
ใช่
เรียบร้อยขอ
อะไร
ครับ
อนุญาต
อุดหนุน
ช่วยชาวเขาช่วยชาวเราช่วยชาวโลกนะครับ
ปรุงละ
ครับ
คอนเซปต์ชาวเขาชาวเราชาวโลกนะอันนี้ใช่ค่ะ
อันนี้ของผมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเค
อ่า
ให้คุณเข้มซอยซะเยอะเลยใส่นิดเดียวเนี่ย
นั่นน่ะสิเชฟ
เหมือนแกล้งเขาเนาะ
ใจร้ายจริง
แต่จริงๆจริงๆได้กลิ่นหอมนิดนึงนะ
<laughs> เหมือนแกล้ง
ๆหอมฮะหอม
ไม่ใช่หอมไม่ใช่หอมสมุนไพรหอมคุณเข้มอะ
อ่ะค่ะให้
อืม
อยู่ใกล้ๆก็จะหอมมากเลยกลบกลิ่นสมุนไพรหมดเลยค่ะตอนนี้
เออ ครับอันนี้ให้ผมทำ
อืม
ให้คุณเข้มชิมว่าโอเคยัง
ให้คุณเอ็มชิมว่าโอเคไหม
คุณเข้มก็มือไม้สั่นงงไปหมดเลยตอนนี้
รสชาติ
ชิมอย่างนี้เลยเหรอครับ
เอาทั้งเผ็ดๆอะค่ะอยากรู้ว่ามันเปรี้ยวหวานมันเผ็ดแค่ไหน
ปกติคุณเข้มทำอาหารให้ที่บ้านทานไหมเอ่ย
บ้างครับ
อ่า
บ้างทำบ้างครับถ้าเกิดแบบอยู่ต่างจังหวัดก็ทำบ้างฮะ
อาทิเช่นเมนูค่ะ บอกแฟนคลับได้เลยค่ะเผื่อเขาจะได้เอากลับไปทำที่บ้าน
ไข่เจียว
ส้มตำลาบ
อ๋
ว้าว
หุย
อ
ทุกอย่าง เผ็ด
<laughs>